เป็นไงบ้างครับ
ก็ครับดีใจครับดีใจ เด็กๆทำได้ดีนะครับ แล้วก็เรามอบความสุขให้ชาวเมืองกาญจน์นะครับเรียกศรัทธากลับคืนมานะครับเราพิสูจน์ให้ดูแล้วว่า ไม่ว่าจะเจอทีมเล็กทีมใหญ่นะครับ เราเต็มที่ เด็กๆสู้เต็มที่ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเชียร์พวกเรา กำลังดีขึ้นนะครับ ทีมนี้กำลังดีขึ้นนะครับฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
แล้วแม็กวันแม็กที่เจอปทุมเนี่ยเราคาดหวังว่าไงบ้างครับ
ก็ต้องแน่นอนครับส่งท้ายเลกแรกนะครับ ถ้าเราชนะได้นะครับ เก็บ3แต้มได้เราจะการันตีนะครับ เราจะไปอยู่ที่2นะครับ ก่อน จบเลกแรกเราจะอยู่ที่2นะครับเพราะเราก็ค่อยมา วางแผนกันต่อเลกต่อไป
อยากให้โค้ชขอบคุณแฟนบอลในวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ก็ ไม่มีคำ ขอบคุณอันไหนนอกจากเอา3แต้มมาให้ แฟนคลับทุกคนครับ
รอบหน้าอยากเจออะไรครับ
บุรีรัมย์
รอบหน้าอยากเจอบุรีรัมย์
ครับ